โรคแทรกซ้อนจากภาวะดื้ออินซูลิน มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิด หากการผลิตอินซูลินเพิ่มขึ้นยังไม่เพียงพอที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ จะนำไปสู่เรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ภาวะก่อนเป็นเบาหวาน และเป็นเบาหวานตามมา และนี่คือโรคแทรกซ้อนจากภาวะดื้ออินซูลิน ความดันโลหิตสูง คีโตนในปัสสาวะสูง ภาวะเลือดเป็นกรด การติดเชื้อที่ผิวหนัง โรคหัวใจและหลอดเลือด เช่นโรคหัวใจขาดเลือด โรคไตและไตวาย เส้นประสาทเสื่อมหรือถูกทำลาย โรคตา เช่น เบาหวานขึ้นตา ต้อกระจก จอประสาทเสียหาย ซึ่งอาจจะนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นตลอดชีวิต พวกเรามาร่วมรณรงค์ให้ประเทศไทยห่างไกลจากโรคดื้ออินซูลินกันนะครับ สนใจลดภาวะดื้ออินซูลิน พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะครับ